ที่ประชาชนออกมาบนถนนเพราะถูกกลไกของรัฐผลักดันให้พวกเรามาอยู่บนถนนเพราะไม่สามารถตรวจสอบได้ย้ำนะครับ ที่เรามาเนี่ย เราไม่ได้คลางแคลงใจในการอภัยลดโทษเหลือ1 ปีแต่สิ่งที่เราสงสัยสอบถาม ก็คือว่า1 ปี ที่อภัยลดโทษเนี่ย นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเป็นนักโทษหรือยัง รับโทษหรือยัง ป่วยไหม หรือถ้าป่วยวิกฤตไหม คุณจะออกนอกเรือนจำ ได้หนึ่งคืนคุณป่วยก่อนป่วยก็ไปอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ป่วยที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่ได้คุณถึงจะมาอยู่โรงพยาบาลข้างนอก งั้นสิ่งที่เราถามคือคุณโกหกว่าคุณป่วยวิกฤตจำไว้ตรงนี้นะ วันนี้รัฐมนตรีสสออกมาด่าหน้ากันว่าเขาอายุ75แล้วความดันมีขึ้นมีลงมีปวดมีเจ็บเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ได้พักโทษไม่ใช่ฮะคุณต้องป่วยวิกฤตและวิกฤตตามกฎหมายนะไม่ใช่วิกฤตแบบอัยการที่ไม่กล้าจ้องหน้าสื่อมวลชน ตอนนี้ปฏิบัติการพานักโทษเด็ดขาดชายกลับบ้านมันเสร็จแล้วอะ หมดหน้าที่แล้วนะฮะไปดูการ์ตูนหลายเรื่องที่เขาเขียนไว้ตอนนี้เศรษฐาทวีสิน แกเป็นชานอ้อยที่ หมดน้ำอ้อยพร้อมถุยทิ้งแล้ว ความจริงประจักษ์ออกไปด้วยคลิปที่เห็นวันที่18ตอนเช้าที่ไปวิ่งดูรถกันตอน6 โมงเช้า6 นาทีเลิกตายเลิกไหม้เลิกเจ็บเลิกวอดเลิกวายแล้วก็ออกทางประตูผียืนยันว่าไม่ได้ป่วยวิกฤต นี่คือ keyword ของวันนี้เพราะว่าทุกตัวที่ออกมาเห่าจะอ้างว่าแก่แล้วป่วย ก็คือกระบวนการอาหารเม็ดที่โกหกต้องย้ำคำว่าโกหกยืนยันว่าโกหกว่าป่วยวิกฤตเพราะอัยการก็ตอบไม่ได้ อัยการที่อยากเป็นหมอ ตอนนี้ ผมว่าหมอไม่เยอะหรอกประเทศไทยที่เยอะคือหมา ปวีณบอกสงสารทักษิณ เนี่ยไปถูก เก็บตัวอยู่ชั้น14น่าจะถูกซ้อมหนักมากนี่ปวีณว่านะคอหักแขนเดาะ นี่ปวีณบอกสงสารใช่ไหมมีคำว่าสงสารมาดูนะฮะ สุทินคลังแสงบอกสงสารทักษิณยืนยันกระดูกหักจริง ต่อให้ประโยคนี้จริงกระดูกหักก็ไม่ใช่วิกฤตที่จะต้องอยู่โรงพยาบาลชั้น14 180 วัน สุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหม ซึ่งผมถามว่า ด้วยคุณสมบัติของตัวเขาเอง มีคุณสมบัติอะไรที่จะเป็นรัฐมนตรีบ้างผมถามเลย นอกจากเป็นสมาคมผู้นิยมอาหารเม็ดเท่านั้น ประเทศไทยมันถึงอยู่แค่นี้ไงก็ดูรัฐมนตรีเนี่ย กระดูกหักกระดูกหักไม่วิกฤตก็ส่งโรงพยาบาลสัตว์ได้ ภูมิธรรมมานะนี่รัฐมนตรีทั้งนั้นเลยมีคุณสมบัติอะไรบ้างคุณสมบัติร่วมกันระหว่างรัฐมนตรีกลุ่มนี้คือใบมะละกอ อาหารเม็ด แล้วประเทศชาติจะไปไหนถูกไหม ภูมิธรรมบอกว่า สงสาร ทักษิณเนี่ย ที่ต้องใส่พยุงแขนเพราะเส้นเอ็นหัวไหล่ขาด ผมเป็นทักษิณเนี่ยยังงงว่าจะต้องออกมาในสื่อสังคมเนี่ยสภาพไหนเพราะไอ้นี่ก็บอกว่าแขนหักไอ้นั่นบอกคอหักภูมิธรรมบอกเส้นเอ็นหัวไหล่ขาด ไอ้ที่ออกมานี่ไม่ได้มาไล่คนป่วยไม่ได้มาไล่คนแขนดอกมาบอกว่ามึงโกหกว่าป่วยวิกฤต คำว่าวิกฤตที่คุณเข้าไปใช้สิทธิ์โรงพยาบาลฉุกเฉินได้ไม่ว่าโรงพยาบาลไหนถ้าทราบทุกคนทราบใช่ไหมฮะรัฐจะออกให้ก็คือเอาที่สำคัญสำคัญคือหยุดหายใจหัวใจหยุดเต้นคือจะตายเดี๋ยวนี้คุณไม่ต้องรอไปโรงพยาบาลรัฐคุณเจอโรงพยาบาลคุณขับรถเข้าไปเลยเขาต้องรักษาและรัฐบาลจ่ายนี่คือคำว่าวิกฤตผมถามสภาพที่นั่งออกมาวันที่18ตอนเช้า 6:06 น.เลิกตายประตูผีเนี่ยสภาพนั้นหัวใจหยุดเต้นหยุดหายใจหรือไม่ หรือถ้าจริงแปลว่าที่เห็นคือเอาศพแล้วเอาไม้เสียบตูดรัดเข็มขัด ติดไว้กับเก้าอี้แล้วนั่งออกมา ถึงได้ออกประตูผี